ขาวงามราชายอดชนกับโนตพิชัยยุทธขาวงามราชายอดชนกับโนตพิชัยยุทธ โนตพิชัยยุทธนะครับนี่คือโนตพิชัยยุทธ เรื่อยหูเลื่อมข้องในเบาขายโคอัยการสุรศักดิ์กระบี่นะครับสนามชนโคนานาชาติกับไอ้หูเลื่อมตอนนี้ครับ ชนกัน2,200,000 บาทครับ อยู่ข้าวจั๊วครับ ขาวงามราชายอดนะครับนี่คือขาวงามราชายอดของนายสมศักดิ์บันไทยเมือง เขตนาบอนครับตรงนั้นครับ นครศรีธรรมราชครับนครกับสงขลาครับคนนี้ครับ
ข้าวดีสำหรับท่านที่ชอบเลี้ยงนกกรงหัวจุก อาหารคุณภาพดีที่สุดสำหรับนกกรงหัวจุกจำบูนสูตรขยันริกขยันรอง มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไป อย่าลืมนะครับจำบูนอาหารคุณภาพดีที่สุดสำหรับนกกรงหัวจุก
เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกไปกับโชคทวีทัวร์โชคทวีทัวร์โดยโกเกลี้ยงนะครับคุณเกลี้ยงพลเปียเอกชัยนะครับเป็นเจ้าของผู้จัดการนะครับโทรศัพท์ 0813741628 ครับโชคทวีทัวร์จดทะเบียนบริษัทมาแล้ว20 ปีนะครับนำนักท่องเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วทั่วโลกนะครับไม่เคยทำให้นักท่องเที่ยวผิดหวังอย่าลืมนะครับเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกไปกับโชคทวีทัวร์ทับเทียงสัตวแพทย์ โดยหมอตอนตรวจรักษาวัวชนตรวจเลือดตรวจสุขภาพจำหน่ายยาวัวชนยาบำรุงยาถ่ายพยาธิ วัวชนตัวโปรดก้องฐานหมอไว้กับหมอตอนดูแลโทรศัพท์หมายเลข0815691632อย่าลืมนะครับวัวชนก้องฐานมีปัญหาปรึกษาหมอตอนหมายเลขโทรศัพท์0815691632ประยูนการพิมพ์หานเล็กหานใหญ่ไปถีประยูนการพิมพ์ประยูนการพิมพ์อยู่ที่สี่แยกวัฒนนครศรีธรรมราชนะครับ ที่มานช่วยจงเวลาราคาไม่แพงไปที่ประยูนการพิมพ์
ครับ การวมแล้ว3 ล้านกว่าบาทนะครับตรงนี้กับ3 ล้านกว่าบาทซ่องควายครับกับคนหมาแกได้เดือกับสนามตรงส่งวันนี้ครับ สนามตรงโพกับตรงโพสเตเดียมกับสนามตรงโพสเตเดียม ครับถือว่าประสบความสำเร็จกับคู่เอกคู่2 ล้าน 2นะครับแต่ว่ามีประกอบหนอกันอีกรวมแล้ว3 ล้านกว่าบาทครับคู่นี้ คู่นี้ชนกัน3,600,000ครับ ดำกับข้าวกัน ผู้เลื่อมนี้ก็ชนะตัวชนะโต้มาแล้วนะครับ นี่ไม่เล็กไม่ใหญ่ข้าวนี้ครับได้เปรียบเยอะว่านักเบอร์ครึ่งต้องเบอร์ครับ สู้กันนกครับสู้กันนก หูเลื่อมจะกินไก่หรือไก่จะกินหูเลื่อมนักเดียวรวน ประโยชน์ประโยชน์ ตลาดรุ่นตลาดว่าพันพวนกับโกนีจนกันนกกับ ต้องขอขอบคุณนายสนามกับ น้องอูดกับล่องอูดกับล่องอูดตุงจงกับ นี่ ขอบคุณพี่สวัยชานาวุฒิกับนายวัฒน์สวัยชานาวุฒิประธานจัดการแข่งขันนะครับ ขอบคุณกับน้องนิ่งครับ จะเริ่มทักแหวนหลังนะครับผู้จัดการสนามครับ ขอบคุณเลขาสนามด้วยนะครับ นี่ขอบคุณตุกๆไว้นะครับรวมโดยใจการนายอูเลื่อมขึ้นเนี่ยขึ้นตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่กับผ้ามาตั้งตัวเจ้าท่าไปนะครับ มันได้นำนักมาไหว้เขาครับ นี่กดไปกดไปกดไป นี่ อีกไฟนึงดิหน้าแล่มีประโยชน์กันทั้งกูยัดเข้าไปไอ้ก้าว นี่ นี่ ค่อนข้างจะตื่นตาตื่นใจตื่นตาลึงทีเดียวครับ ทีมใหญ่กับทีมใหญ่เจอกันนะครับวันนี้กับที่สนาม ทุ่งโพสเตเดียมนะครับทุ่งโพสเตเดียม นี่ก้าวแน่นแน่นนิดนิดชนไปเรื่อยๆดีตั้งคูแข็งตั้งคูครับ ขิดซ้อมต้องบุญตั้งคู นี่ ประโยชน์ ไอ้ดำโดนก็ไล่นั่น ใส่แหละพี่เลี้ยงกันมั่งพี่เลี้ยงกับ สั่งเสื้อสีชมพูเรียบร้อยครับสดสวย อยู่ในกรอบอยู่ในกติกาเดียวกันทั้งสองไว้ครับ นี่ไอ้ข้าวก็จนโน้ไอ้ข้าวพามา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 ไม่แหลนไม่ลมไม่แหลนไม่ลอนไม่แหลนไม่ลม เกือบได้ไปไหนว่าพรไหนว่าพรกับกันตาแดงไงต้องไว้อยู่ในความรบ ไอ้โน้ตหนุ่ยตกใจไปเลย ไอ้ข้าวมันได้ยัยครับ ยัยแล้วสู้ แล้วมันแข็งอีกนะกับไอ้ข้าวแต่ไอ้โน้ตนี่ก็ยังที่บอกว่ามันก็ มาเต็มตั้งเต็มการมังเต็มคมเต็มแชมกับนาทีที่สามก็มีเสี้ยวแล้ว เอินกองนี้จะไปอยู่ที่ไหนเอินกองนี้3 ล้าน 6 3 ล้าน 6นี่ได้แล้วไอ้ข้าวได้แล้วอ๋อนี่ 4 นาทีไปแล้ว4 นาทีเอานี่มาไป นี่ ครับ4 นาทีกว่าครับ4 นาทีกว่า
นี่เราก็อย่าตั้งโดน
ตื่นตาตื่นใจด้วยกันทั้งสองควายครับมาเต็มตั้งเต็มกะละมังเต็มคมเต็มจาม
หวานไม่ถึง ยังโดนอยู่หรือไม่
นี่ข้ามีประโยชน์กัน
เรื่องทึกลักอันนี้
เป็นควายที่สำคัญของควายงูเหลือมนะครับ โนดพิชัยยุทธเรืองูเหลือมครับ มา แหลนบอลไม่บอลไม่บอลไม่บอลนี่ สุดยอดของความสุดยอด นี่ สุดยอดของความสุดยอด
นี่เรื่องมันเป็น
ขอขอบคุณนายมานพเส้นพงศ์ครับนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นำสิ่งที่ดีไปถึงบ้านท่านนะครับ ขอบคุณกำนันกวีศรีวิสุทธิ์นะครับหัวหน้ากายโกบุเรงนองครับขอบคุณสจนันทภพเอื้อรีครับสจลาแม่จังหวัดชุมพรครับ ขอบคุณสจกำจัดกรอดเพ่งนะครับสจปากพนังครับขอบคุณสจนอนครับอดีตสจจังหวัดสงขลานะครับคุณทวีศักดิ์ทวีรัตน์ครับ บ่าวแม่เตยเลยครับสาวแก่อ้อยครับ ขอบคุณคุณรามารานุนะครับขอบคุณคุณแดงกับอาจวีครับแล้วก็ขอบคุณคุณอมรทุกมงคลด้วยครับ ขอบคุณนายกชัยนะครับขอบคุณมากๆนี่รักไว้นี่ มันไม่กลัวกับไอ้ข้าวนี่ก็ไม่กลัว ช้าๆนานๆตัวใหญ่ตัวเล็ก ค่อนข้างจะตื่นตาตื่นใจ7 นาทีครับ7 นาที มีอะไรเกิดขึ้นครับควายที่ชมพูครับเขาดีใจครับ สมศักดิ์ศรีว่าไล่ลานนะครับไม่ใช่ว่าเงินลานธรรมดาว่าไล่ลาน3,600,000ครับ เมื่อไม่กี่วันเราก็เลยวัว6 ล้านมาจากสนามนานาชาติครับ วันนี้ว่า3,600,000ครับ ไอ้ข้าวลงกันนะ ระหว่างวัวนครกับวัวสงขลานะครับนำโดยทีมงานนายกชายนะครับจากสนามนานาชาติ ให้แล้ว8 นาที นี่ ก้าวยังไปได้ ก้าวยังไปได้ ถือว่าซึกไล่ลานก้องจริงครับซึกไล่ลานก้องจริง แต่ถือว่าเป็นคู่ที่สนุกน่าดูอีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับรายการช่องวันนี้นะครับ ผ่านมาแล้ว9 นาทีนะครับ9 นาที ควายดำถึงมันจะทุกผ่ากลางยาวท้องท่ามกลางแต่ก็ไม่ได้แสดงความเปลี่ยนแปลงมาเห็นนะครับแค่ทุกผ่ากลางนะครับ แต่ถ้ามันจะประคองตัวเองกับได้กับ ไอ้อูเลื่อมนะครับอูเลื่อมโนดพิชัยยุทธนะครับควายข้าวคือข้าวอำราชายอดนะครับอยู่ยอดช่วยอยู่ล่อ เรามาแล่ว่าว่างวันนครกับวัดสงขลานะครับ ใครจะป้านไม่ป้านครับ แต่แหนมจนกันลุกเลยครับกูนี้ ไอ้ข้าวได้ โอ้เริ่มกันร้อนไปไล่กลางไล่ไว้แล้ว ตัวดำไม่รู้ว่าเดินทางจากจังหวัดสงขลานะครับ นี่ไอ้ข้าวก็ไม่กลัวสักซี่ ผ่านแล้ว10 นาที10 นาที ผ่านหรือไม่ผ่านนักเดียวรู้ครับ11 นาทีผ่านแล้ว11 นาทีแต่ละวินาทีผ่านไปนะครับก็แควนรอลุ้นรอเชียร์กันอยู่ ฝีมือต่างจนเพลงจนครับมันก็ไม่ได้ ห้างจันไหนได้กันมากมายนะครับ มันจึงยืนยัดกันได้เป็น10 นาที นี่เรามาแลคนช่วยใต้วัวกันมั้งครับคนช่วยใต้วัว เจ้านายใต้นุยนี่ใต้ได้คนช่วย <laughs> นุยแต่งร้อยอยู่ไป เราก็ไม่น่าการออบเหนื่อยก็ทางช่องควายทีนะครับ 15 ต่อเลย ไอ้ข้าวเขาออนลาไปมั้งครับ แต่ได้จังว่ามันก็ใส่ไปปันนี้ ไอ้ข้าวยืนได้ไม่ได้จังหวะนี้ข้าวยืนได้ไม่ได้ ข้าวป่าเผือนมาต้องครั้งแล้วทีนี้ไอ้ดำมีป่ามั้งแล้ว ใครจะแกล้งเกรงว่าใครนาทีนี้ ที่ผ่านมาข้าวมีนาทีทองมาสองคนตามหมดเลยครับแต่ยังไม่ได้มาจะชนะได้นะครับเรามาแลกกันตรงนี้ครับตรงนี้นาทีนี้ ไอ้ดำมีนาทีทองไหมครับ ที่หมูเลื่อมนะครับที่หมูเลื่อมครับ ใส่เสื้อทีมเห็นชัดเจนครับ ไปลังไม้ไปลังอะไรไปหน้าเอาไปหน้าไปหน้ายังไปหน้าได้ก็ไป งูเหลื่อมก็ไม่ยอม ราคาไล่ลง1,400นะครับ ครับนี่คือสิ่งที่ทางสนาม ทุ่งโพสเตเดียมนะครับสร้างความทุกข์ให้กับมิตรรักแควนวัวนะครับ ของแท้ของจริงกับ สวัยชาติอาวุธรับประกันคุณภาพนะครับ นี่นายว่าอาวุธนายสนามครับ เห็นแล้วเจิญใจนายว่านิ่งผู้จัดการสนามครับนี่ ป่าไป โอ้เรื่องมันรัดไม่ปล่อยครับ โอ้เรื่องมันรัดไม่ปล่อยรัดไม่ปล่อยนี่ไอ้ข้าวก็โตขึ้นไปนี่ สิ่งที่โอ้เริ่มจีติดตลอดได้พ้นตลอดไอ้ข้าวก็มีประโยชน์จีไป นี่พลักไป ไอ้ข้าวพลักไปไอ้เริ่มโตขึ้นมาไอ้ข้าวยังพลาไปพาไปพาไปพาไปยังมีลุ้นมีเสี้ยวมันเป็นรองข้องห้าอยู่ตอนนี้ครับนี่ ไอ้ข้าวก็ยังสู้ครับยังสู้ นี่ไอ้เรื่องบ้าบ้าบ้าไอ้ข้าวอาบหรือเอา นี่ ป้าปนไม่ปนยัง
มาแล้วเยอะ
ตั้งควายตั้งเหนียว
โลว่า
ตั้งควายตั้งเหนียวนี่ไอ้ดำก็โตขึ้นมานี
โลมือว่ากันคนนั้นโล
่นี่ นี่
นะ
ป้าปนไม่ปนปนไม่ปนอยู่นี่ ป้าปนไม่ปนอยู่นี่นี่ นี่ ไอ้ข้าวก็ไปหน้าดำป้ามา19 นาทีนะไอ้ข้าวเหยียบพลัดมาตั้งหน้าเลยนะไอ้ข้าวเหยียบผ่านแล้ว ข้าวเดินนะ สว่าดำนี้เหนียวนักเหนียวหน้า เหนียวนักเหนียวหน้า ป้าไป ไฟดำกับแข้งแกร่งกับแข้งแกร่ง นี่
รวยแล้วนะอาจารย์ลงราชายศปนะ เบรกแล้วเกิดไม่เทียบไอ้อย่าง
นี่
เบรกแล้วเกิดยากเลย
ราคา1,300ไอ้ข้าวเป็นรอง1,300ข้าไปล่างไม้ ยังไม่ไปก่อน ขาวราชายอดยังไม่ไปก่อน
ตั้งแท่ง
25 นาทีไปแล้วครับ25 นาทีไปแล้ว ป้าไปป้าไปป้าไป ย่างแล้วแหละ นี่รอง ตานไม่อยู่กับตานไม่อยู่ แพ้แล้วก็แพ้แล้ว กับควายโน้ตเป็นควายชนะกับควายโนดูเลื่อมกับหัวเลื่อมเป็นควายชนะนะครับ ครับก็ โน้ตพิชัยยุทธกับโน้ตพิชัยยุทธก็เป็นควายชนะครับเป็นควายชนะ